สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ โรคนอนไม่หลับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความผิดปกติของการนอนที่พบได้บ่อยในประชากรทั่วไป และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากทั้งในประเทศและต่างประเทศระบุว่า 1 ใน 3 ของผู้ใหญ่เคยมีอาการนอนไม่หลับ และร้อยละ 6 ถึง 10 จะเข้าเกณฑ์การวินิจฉัยเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกาย จิตใจ และคุณภาพชีวิตโดยรวม โรคนอนไม่หลับหรือ Insomnia Disorder คือภาวะที่มีปัญหาในการเริ่มนอน การคงสภาพการนอน หรือการตื่นก่อนเวลาที่ต้องการ ร่วมกับอาการผิดปกติในเวลากลางวัน เช่น อ่อนเพลีย หงุดหงิด หรือสมาธิลดลง ทั้งที่มีโอกาสและสภาพแวดล้อมเพียงพอสำหรับการนอน อาการเหล่านี้ต้องเกิดบ่อยและต่อเนื่องจนมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่ ผู้หญิง ซึ่งพบมากกว่าผู้ชายในอัตราส่วนประมาณ 1.4 ต่อ 1 ผู้สูงอายุที่โครงสร้างการนอนเปลี่ยนไปตามวัย รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน โรคซึมเศร้า หรือโรคทางระบบประสาท ทั้งนี้ ปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมก็มีบทบาทเช่นกัน สาเหตุของการนอนไม่หลับมีทั้งปัจจัยทางกายและจิตใจ เช่น ภาวะเครียด ความวิตกกังวล การใช้สารกระตุ้นอย่างคาเฟอีน นิโคติน แอลกอฮอล์ และการใช้หน้าจอก่อนนอน ซึ่งกระตุ้นสมองและรบกวนการหลั่งของฮอร์โมนเมลาโทนิน รวมถึงการทำงานที่เป็นกะ ทำให้นาฬิกาชีวภาพแปรปรวน ปัจจัยเหล่านี้หากเกิดร่วมกันจะเพิ่มโอกาสเกิดภาวะนอนไม่หลับได้มากขึ้น การนอนไม่หลับเรื้อรังไม่ใช่เพียงทำให้รู้สึกเพลียในวันถัดไป แต่ยังมีหลักฐานทางวิชาการชัดเจนว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ภาวะซึมเศร้า ความบกพร่องทางการทำงานของสมอง ทั้งในด้านความจำ สมาธิ นอกจากนี้ยังสัมพันธ์กับอุบัติเหตุจากความง่วงในเวลากลางวัน ต่อมามาดูกันว่าวิธีดูแลตัวเองแบบไม่ใช้ยานั้นทำอย่างไร แนวทางเวชปฏิบัติแนะนำให้เริ่มจากการปรับพฤติกรรม ซึ่งเป็นมาตรการหลักและมีหลักฐานสนับสนุนว่ามีประสิทธิภาพในระยะยาว 1. เมื่อมีการตื่นกลางดึกหรือยังไม่รู้สึกง่วง ให้ลุกจากเตียงไปทำกิจกรรมผ่อนคลายจนกว่าจะง่วงแล้วค่อยกลับมานอน 2. หลีกเลี่ยงการมองนาฬิกา เพราะการมองนาฬิกาจะเพิ่มความวิตกกังวลมากยิ่งขึ้น 3. ใช้เตียงนอนและห้องนอนเฉพาะสำหรับการนอน ละเว้นการเล่นโทรศัพท์บนที่นอน จัดห้องนอนให้มีความมืดและสบายให้ได้มากที่สุด 4. หลีกเลี่ยงการนอนในกลางวันในวันถัดมา เพื่อสะสมความง่วงสำหรับการนอนในเวลากลาง การกำหนดเวลาตื่นให้คงที่ทุกวันเป็นหัวใจสำคัญของการปรับนาฬิกาชีวภาพ ควรกำหนดเวลาเข้านอนจากระยะเวลาการนอนจริงที่ร่างกายต้องการในปัจจุบัน แล้วปรับเพิ่มทีละน้อยเมื่อคุณภาพในการนอนดีขึ้น วิธีนี้เรียกว่า Sleep Restriction ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดด้วยการปรับพฤติกรรม ก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ควรลดกิจกรรมกระตุ้นทั้งร่างกายและสมอง เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ เล่นโทรศัพท์ ดูรายการที่เร้าอารมณ์ และควรใช้เวลานี้ในการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกหายใจช้าๆ ระหว่างวันควรเพิ่มการเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลี่ยงคาเฟอีน แอลกอฮอล์ และนิโคตินในช่วงบ่ายและเย็น งดอาหารมื้อดึก และลดการใช้หน้าจออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน เพื่อไม่รบกวนวงจรการหลับและตื่น หากมีอาการนอนไม่หลับอย่างน้อย 3 คืนต่อสัปดาห์ และเป็นยาวนานต่อเนื่องกว่า 3 เดือน หรือว่ามีอาการง่วงมากจนรบกวนการใช้ชีวิต ควรพบแพทย์เพื่อประเมินและวางแผนการรักษาอย่างเป็นระบบ เนื่องจากโรคนอนไม่หลับสามารถรักษาได้ และการเริ่มต้นการบำบัดที่ไม่ใช้ยามักจะให้ผลดีและปลอดภัยในระยะยาว สำหรับข้อความที่อยากฝากไว้ในวันนี้ก็คือ โรคนอนไม่หลับสามารถรักษาได้ เริ่มต้นจากการปรับพฤติกรรมการนอนของเรา ถ้าหากว่าไม่ดีขึ้น แนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป ผมหวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพการนอนที่ดีนะครับ สวัสดีครับ